มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยา อาหากราบทูลแล้วว่า มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้า ตั้งกัมมังอันว่ากรรมนั้น เตอันพระองค์ที่ถังทรงเห็นแล้วหรือ อิธานิในการนี้ตวังอันว่าพระองค์ ชานิสสีจักทรงทราบ กรณังวาซึ่งการกระทำหรืออกรณังวาหรือว่าซึ่งการไม่กระทำ ปานาติปาตัสสะ ซึ่งปานาติบาตหักชทีเป็นกรรมนะครับ ตาสังอิทินางแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้น เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ ตวังอันว่าพระองค์วเทหิจงตรัสว่า ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาแกงแล้วเปเสนตุจงส่งไป สมนัสสะโคตมนัสสะแก่สมณะผู้โคดมอิติดังนี้อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วตถาอย่างนั้นเปเสสีทรงส่งไปแล้ว อิตโรจุรุปถาโก อันว่าจุรุปถากนอกนี้คเหตวาคฉันโตวิยะ เป็นเรากล่าวว่าถือเอาไปอยู่ หุตวาเป็น คันตวาไปแล้วทัตวาให้แล้วเต กุกุเตซึ่งไก่ทั้งหลายเหล่านั้นปุโรหิตัสสะแก่ปุโรหิตคเหตวารับแล้วมัตตกุกุเต ซึ่งไก่ตัวตายแล้วทั้งหลาย เนตวานำไปแล้วสันติกังสู่สำนักตาสังอิทินังของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาหะกล่าวแล้วว่า กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปจิตวาแกงแล้วกุกุเตซึ่งไก่ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ปหินาถาจงส่งไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น วัตวากล่าวแล้วว่า สามิแนะนายตวังอันว่าท่านอาหาระจงนำมาเถิด อีทางนามะปัจจนังชื่ออันว่าการแกงนี้กิจจังเป็นกิจอัมหากังของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้